เจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสองพรรษา ราชร่วมด้วยช่วยจิตจิตจำนง พระผู้ทรงรวมสาขานที ยี่แพรสีที่แม่รัก ทรงพิทักษ์
สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดลพบุรีนี้สำเร็จลุล่วงไปอย่างสมพระเกียรติ ในโอกาสนี้ขออารา
องค์กรนะฮะที่อยู่ณที่แห่งนี้ทุกท่านนะครับ รวมทั้งที่สำคัญคือบุคลากรน้องๆท่านเนี่ยท่านเกิด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะนับถึงวันนี้พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ ประเทศเราเนี่ย ก็สูญเสียความเป็นชาติไปหลายชาตินะท่าน ความหมายก็คือว่า
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีนะคะร่วมบริจาคนะคะเสื้อลีเดอร์
อ่าคุณนาย
สภาสังคมลพบุรีนะคะที่
คนละชิ้นครับท่านนะแต่ว่าไม่พอเติมได้
ให้ความทราบนะคะเข้าสำนักงานนะคะก็กำลัง
ต้องสั่งเมียเลย ฮะ ฮะ
แบบนี้ขึ้นนะคะโดยมีแผนตั้งต้นนะคะเป็นแผนงานในการจัดกิจกรรมโครงการในวันนี้ค่ะ
นายตัดช้าพอ อะไรอะ